COLORFUL BATTLE-AX B850M Plus Socket ที่ยังได้ไปต่อกับในปีนี้ใน Socket AM5 ครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU ครับ วันนี้เรามาพรีวิวแล้วกันเนอะ motherboard จากแบรนด์ Colorful ที่เป็นแบรนด์ โอ้โห ต้นๆนะในประเทศจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ Colorful ในมุมมองของ Battle Axe Battle Axe เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เบาสุดใน Colorful อาจจะเป็น Battle Axe อาจจะมีCVN หรืออาจจะมีตัวเหมียว Colorful ต่างกันนาแต่ว่าตัวนี้เป็นชิปเซ็ตรุ่นกลางๆเป็นชิปเซ็ตระดับกลางๆก็คือ B850 นี่แหละนะครับ เป็นขนาด Micro ATX มันเป็นคู่แฝดกับ X870 ตรงนี้นะครับ ต่างกันนิดหน่อยกับ X870 นะครับ รวมๆแล้วก็เหมือนกัน มีชื่อเต็มๆว่า Colorful Battle-AX B850M Plus S Wi-Fi 7 V14 นะราคามันก็เบาดิ 4,850 นะครับ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับ Custom Frost Cooling Armor ครับ ก็คือ Heat Sink นะครับ เป็น Heat Sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟที่มาแล้วแบบครบเลยมีครีบนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full Cover หรือว่าเต็มพื้นที่ตรงนี้ช่วยจัดการด้านของความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดให้กับภาคจ่ายไฟเนี่ย ก็คือใช้งานหนักๆเนี่ยทั่วไปเนี่ยก็คือจะมี Heat Sink ที่ช่วยในการระบายความร้อน และภาคจ่ายไฟบอร์ด B850 ตัวนี้ไม่น้อยนะ 13 เฟสถูกต้องไหม13 เฟสก็คือ 10บวก2บวก1ตรงนี้ แล้วก็พร้อมใช้ชิป Dr. Moss 55 แอมป์ Power Stage ก็คือจ่ายไฟได้สุด 55 แอมป์เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือใส่แบบพวกแบบ 9800 X 3D อะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะครับ แล้วก็ตัวเหนี่ยวนำเนี่ยเป็น FCC Ferrite นะครับคุณภาพสูงเพื่อการจ่ายไฟที่นิ่ง และเสถียรให้กับตัว CPU นั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย M.2 เนี่ย B850M ตัวเนี้ยมาพร้อมกับ Gen 5 นะ PCIe 5.0 X4 ก็คือสำหรับ NVMe M.2 ที่ต้องการ read speed สูงสุดที่ 15,000 เมกซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดตอนนี้ละนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยได้แตกต่างก็เถอะแต่ว่าเวลาเรา export import อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ 5.0 เนี่ยเป็นมาตรฐานณเวลานี้นั่นเองนะครับเพื่อการโหลดข้อมูลที่รวดเร็วที่สุดนะครับพอ USB ให้มาครบเลยนะครับความเร็วสูงทั้ง 3.2 Gen 1 Type C 3.2 Gen 2 Type A นะครับที่ด้านหลังสะดวกต่อการถ่ายโอนข้อมูลขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้ USB เหมือนกันนะ 1.0 ก็ไม่เห็นละมี 2.0 3.0 3.2 Gen 2 อะไรประมาณนี้ก็กันไป พอแลนโอ้โห5กิกครับ โอ้พอแลนจาก Realtek นี่ให้มา5กิกเลย คือพูดเรื่องของ connectivity ที่หายห่วงนะ เชื่อมต่อผ่านสายแลนเนี่ยพอเร็ว 5G นะครับ เชื่อมต่อแบบ wireless เนี่ยรองรับ Wi-Fi 7 และก็ Bluetooth เวอร์ชันล่าสุดคือ Bluetooth 5.4 นั่นเองนะครับ พอ SATA ยังคงให้มาอยู่ครับ 4 ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี iGame Center นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวซอฟต์แวร์หลักนะครับ เหมือนพวก Control Center ต่างๆนานาให้คุณเนี่ยสามารถปรับแต่งไฟ RGB ของพัดลมของแรม และอุปกรณ์อื่นๆ ให้สอดคล้องด้วยกันได้ อันนี้คือจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกชื่อว่า iGame Center นั่นเองนะครับ มีฟีเจอร์ One Click BIOS Upgrade นะครับ ก็คืออยู่หลังเครื่องนะเฮ้ยบอร์ด 4800 มีปุ่มอัปเดตเมนบอร์ดอัปเดต BIOS ได้ด้วยเหรอเอ้ยเจ๋งดีว่ะ เพียงกดปุ่มเดียวก็สามารถที่จะอัปเกรด BIOS ได้อย่างง่ายได้นะครับ สเปคโดยรวมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ย Colorful BattleAxe B 850M ก็คือมัน design for AMD สำหรับ AM5 นะ แล้วซ็อกเก็ตเนี้ยผมว่าบอร์ดเนี่ยรองรับ Zen 6 แน่นอน รองรับ Ryzen 10,000แน่นอนเนอะ B850M Plus S Wi-Fi V14 เป็นแพลตฟอร์มรองรับ AM5 ชิปเซ็ตเป็น B850 Support AMD ที่เป็น AM5 ทั้งหมดเลย 7,000 Series 8,000 Series แล้วก็ 9,000 Series นะครับ Memory Bus ครับ 4 สล็อตครับ DDR5 ความจุสูงสุด 192 กิกและรองรับ bus speed สูงสุดถึง 8,000 เมกะเฮิรตซ์บวกบวก แต่ว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ CPU และ RAM ด้วยนะ Expansion Slot ครับสำหรับการ์ดจอเนี่ยเต็มๆครับ X16 ครับ PCIe 5.0 เนี่ย1ช่อง แล้วก็จะเป็น X16 1 ช่อง แต่ว่ารันก็คือ X4 นะครับก็อีก 1 ช่องอันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว การจัดเก็บข้อมูล storage ครับก็จะมี 5.0 เนี่ย X4 เนี่ย1ช่องนะครับแล้วก็ 4.0 ที่เป็น X4 เนี่ยอีก 1 ช่องนั่นเองนะครับก็ M.2 ใส่ได้ 2 ช่อง 5.0 1 ช่อง 4.0 1 ช่องตรงนี้ ระบบเสียง Realtek LC897 ขนาดเป็นแบบใส่เคสทั่วไปได้ Micro ATX ตรงนี้และนี่คือตัว Colorful BattleAxe B 850M Plus S Wi-Fi 7 V14 ราคา 4,850 อยู่ในมือผมแล้วตัวนี้นะครับก็จะได้ใช้ในการประกอบด้วยแหละนะครับแบรนด์ชั้นนำจาก Colorful ครับจากประเทศจีนนะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องประกันนะ เพราะว่าประกัน 3 ปีเต็มโดย Archiva Serial อันนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ Battle Axe ครับ นี่ Battle Axe B850M Plus S Wi-Fi 7 Motherboard มีหมดเลยว่ะนะครับ Support PCIe 5.0 ครับ ทั้งการ์ดจอและ NVMe Support 9,000 Series 7,000 Series นะครับ Support iGame RGB เนาะนี่ไง AM5 DDR5 ทุกอย่างเป็นเลข 5 หมด Socket AM5 RAM DDR5 PCIe 5 ทั้งการ์ดจอแล้วก็ NVMe ก็จบเลย อ่ะ drop test ครับ มีทดสอบการ drop test เรียบร้อยแล้ว plug test plug test คือว่าการเสียบเข้าเสียบออกเนี่ยมันโอเคไหม มันมีความคงทนไหม temperature humidity test มีการ test ที่ temperature ที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดหรือว่าร้อนจัดแล้วก็ความชื้นด้วยนะครับ compatible test ครับ การ test ว่ามันสามารถที่จะใช้กับการ์ดจอหรือว่าแรมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ vibration test ครับ การ test ด้วยการสั่นสะเทือนครับ แล้วก็ full load test ก็คือ test ที่ CPU ที่ ทำงานให้เต็มที่เลย เพื่อวัดว่าเออตัวบอร์ดตัวนี้นะสามารถใช้งานใน full load ได้ Aging Test นะครับก็คือ test ถึง 48 ชั่วโมงเพื่อติดต่อกันนะ เพื่อให้มั่นใจว่าทำงานได้ตามปกตินะครับ Thermal Shock Test นะครับใช้ความร้อนในการ test คือว่า Thermal Shock ก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างเช่นร้อนจัดไปเย็นจัดหรือว่าเย็นจัดไปร้อนจัดเนี่ยก็เรียก Thermal Shock ตรงนี้นะครับเราก็จะมีตัวของมันเนี่ยเขาเรียกว่า Protection Technology of Colorful Smart Motherboard ตรงนี้นะครับมี Anti Overload นะครับป้องกันไฟฟ้าผ่า Anti Thunder Over Voltage นะครับป้องกันแรงดันไฟเกิน Anti Static Electricity คือป้องกันสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็ Anti Humidity ก็คือป้องกันตัวค่าความชื้นต่างๆนานานะครับแล้วก็รองรับในการใช้งานสูงตรงนี้ก็ 4,850 Colorful ก็ไม่แพงหรอก ใส่กับพวก 9800 X 3D ได้อะก็ใส่พวก 9700 X ได้ พวกใส่พวก 700F ได้ อะไรพวกนี้ก็สบาย พอเชื่อมต่อมันจะครบหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับ บอร์ด B ก็อยู่ตรงกลางเนาะ บอร์ด B อยู่ตรงกลาง A B แล้วก็อะไร X นะครับ คราวนี้นะถ้าเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยตัวเมนบอร์ดก็ กล่องก็จะให้มาอย่างนี้ เออสวยว่ะ อ๋อผมนึกออกแล้ว อันนี้คือตัวเมนบอร์ดเดี๋ยวเราว่ากันในมุมนี้นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยเขาจะให้มาแบบ แกะมาอย่างนี้ มีชั้นรองมาให้ โอเค มีสาย SATA มาให้ครับ 2 ช่องเหมาะสำหรับคนที่ใช้ SATA Solid State Drive อยู่ แล้วก็อะไรครับ SSD SATA อุ้ยมีเสาให้ด้วยเพราะว่าเขารองรับ Wi-Fi 7 มี Antenna มาให้ มี M.2 ให้ มีน็อตให้ต่างๆนานา อันนี้ก็จะ accessory ให้มาค่อนข้างเยอะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว motherboard กันนะครับ นี่ Made in China มันใช้งานได้ดีอยู่แล้ว Battle Axe เจ๋ง บอร์ดจาก Colorful chipset ก็ต้องห่วงว่า chipset เป็นอะไร AMD B850M อยู่แล้ว นี่เฮ้ยสวยว่ะ สวยทุกอย่างมาเต็มหมดอ่ะ ราคา 4,850 บาทนี่บอร์ด Micro ATX เนี่ย ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม มันใส่เคสเล็กๆได้ แต่มันจะอ้วนๆหน่อยนะ เพราะว่าสล็อตแรมมันให้มา 4 สล็อตนะครับ ปกติแล้วบอร์ด M ส่วนมากจะให้สล็อตแรมมา 2 สล็อต แต่ถ้าบอร์ด B ใหญ่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า B ใหญ่ B850 อย่างเงี้ย ก็จะให้มา 4 สล็อต อันดับแรกที่ผมประทับใจคืออะไรรู้ไหมนี่อลูมิเนียมตรงนี้ที่ระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟ เพราะภาคจ่ายไฟตัวนี้มัน 13 เฟสไง 13 เฟสก็เหลือเฟือ 2 4 6 8 10 13 เฟสจริง ๆ ด้วย อาจจะเป็น 10 เฟสที่ CPU 2 เฟสที่ตัวควบคุม หรือว่าอีก1เฟสที่แรมอะไรประมาณนั้นนะครับ พอภาคจ่ายไฟมันเยอะแล้วเนี่ย heat sink ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟก็สำคัญ อย่างตรงเนี้ยก็มีแถบยาวขนาดนี้ไปเลย เห็นไหมเป็นอลูมิเนียมแอดก้อนเป็นซี่เพิ่ม surface เพิ่มพื้นที่ในการนำความร้อนออกไป ตรงนี้ก็จะเป็นซี่แล้วก็ลากยาวออกไปเป็น cover ลากยาวออกไปไปติดถึงตัว ฝาหลังก็ว่าได้ ด้านหลังนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยเป็น P mount คุณไม่ต้องต่อฝาหลังแยกละ เพราะมันจะมี pre mount มาให้เห็นไหม อันนี้ socket AM5 เป็นแบบ LGA แล้วนะ Land Grid Array นะ โอเค Land Grid Array ก็เหมือนกับ Intel ทั่วๆไป Back cap ว่ะ แม่มี back cap ด้วย เจ๋งดี Back cap ปุ๊บใช่ไหมอันนี้ต่อไฟ 8 pin บวก 4 pin โอเค ก็เหมาะสมกับภาคจ่ายไฟดีอัน24 pin โอเค สล็อตแรม4สล็อตครับแต่จุดเด่นของมันคือมันหุ้มเหล็กให้ด้วยนะ Reinforce หุ้มเหล็กมาให้ด้วย พอหุ้มเหล็กแล้วปุ๊บคือพลาสติกบวกเหล็กปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มความแข็งแรงเหมือนเป็น 2 ชั้น คือพลาสติกชั้นหนึ่งแล้วก็เหล็กชั้นหนึ่งเห็นไหมหุ้มเหล็กมาให้ด้วยเฮ้ยเจ๋งอันนี้หุ้มเหล็กมาให้ด้วย4สล็อตเลยหุ้มเหล็กให้ด้วย แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยตัว VGA อันนี้ support PCIe 5.0 หุ้มเหล็กเหมือนเดิม ถอดเข้าแกะออกได้นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมหุ้มเหล็ก อันนี้ก็คือ 16x ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือ 4x ใช่ไหมครับ สมมติว่าคุณใส่ 2 ตัวเนี่ย ก็จะเป็น 16x ตัวหนึ่งเต็มๆ 4x ตัวหนึ่งครบเลนพอดี 20 เลนประมาณนั้น แต่ว่าผมว่าไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่กันหรอกนะครับ แต่ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่รันแค่ 4x นะ อันนี้รัน 16x เต็มๆนะ ดังนั้นเนี่ยการ์ดจอหลักเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบเสียงเป็น Audio Nash ใช่ไหมนี่จะมีชิปของมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเส้น path อันนี้ capacitor ของเสียงเห็นไหมข้างจะมีฐานเมนบอร์ดอยู่นะครับพอเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างครบนะ ด้านล่างก็จะมี front audio นะครับไฟ ARGB เนาะพวกพัดลมนะครับพวกการต่อข้อมูลต่างๆนานาเห็นไหมก็จะเต็มไปหมดนะครับมี header ต่างๆนานามี BIOS ARGB นะครับมี front panel ครบเลยอะ Crazy Mod เขาจะแยกมาตรงนี้ Crazy Mod เขาจะแยกมาตรงนี้ SATA 4 ช่อง ความเร็ว6 กิก 4 ช่อง อันนี้ front Type C front USB Type C อันนี้ front USB 3.0 อันนี้ 24 pin อันนี้ chassis fan อันนี้ ARGB โอ้ช่องต่อพัดลมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ อันนี้พัดลมแฟน อันนี้ all in one pump นี่ all in one pump ใส่ปั๊มของชุดน้ำปิดเป็นต้น อันนี้ใส่พัดลม อันนี้ใส่พัดลม อันนี้ใส่ ARGB ก็ผมว่าครบว่ะอ่ะเป็นเมนบอร์ดหนึ่งที่ครบ กรอบใส ตรงนี้เขียนอะไรครับ Battle Axe Products เป็น Battle Axe อย่างนี้ ก็เท่ดี ซ็อกเก็ตก็สะอาดสะอาดตาดี เป็น cover ใส ออกมาปุ๊บเป็นแบบ LGA เห็นไหมใส่ AM5 สบาย ใส่ AM5 โอเค น่าสนใจมากบอร์ดตัวนี้ รมดำมาเชียร์นะครับ ด้านหลังก็มีbracket นี่สายเดินทางสายทางเดินของ path ราคา 4,850 ผมมองว่าสวยว่ะ M.2 นะครับ ใส่ได้ 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูซิ มันจะมีheatsink คุมอยู่นะผมมองว่ามันก็โอเคแหละ ไม่ได้แย่ อันนี้ แกะได้เลย แกะมาปุ๊บ ออกแล้วออก 4 ตัว แต่ถ้าสมมติว่าประกอบกับ iHAVECPU ก็จะประกอบให้แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผมแกะให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง แล้วค่อยๆแกะออกมาชวบ เราจะเจอกับอะไรครับ สมมติเราแกะออกมาปั๊บ นี่คือ cover ใหญ่เลย cover ใหญ่เนี่ย ตรงนี้ข้อดีคือเวลามันมี cover ใหญ่ๆปุ๊บเนี่ย มันจะระบายความร้อน2จุดนี้ใช่ปะกรณีที่เราใส่ M.2 พร้อมกันใช่ปะมันตัวเนี้ยมันจะเหลือตรงเนี้ยก้อนเหล็กอลูมิเนียมเนี่ย เห็นไหมเอาไว้ช่วยในการที่จะถ่ายเทความร้อนไปแผ่นใหญ่ๆ เห็นปะดังนั้นเนี่ยเหลือเฟือ heatsink M.2 ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆ แล้วก็อันนี้เป็น chipset chipset สำคัญยังไง chipset เป็นการคุมอุปกรณ์ด้วยความเป็นความเร็วต่ำ SATA เอย Type C USB ฟงไฟอะไรอย่างต่างๆนานาที่จะคุมเข้ามาตรงนี้หมดเลย หรือว่าพอร์ตด้านหลังเนี่ยจะคุมผ่าน chipset ทั้งหมดเลย นี่คือ chipset motherboard ที่เขาไปคุม CPU จะคุยกับแค่ RAM จะคุยกับแค่อุปกรณ์ที่ความเร็วสูงมากๆ CPU คุยกับ RAM คุยกับการ์ดจอ คุยกับ M.2 ที่เป็น 5.0 4.0 อย่างอันนี้คือ 5.0 1 ช่อง อันนี้คือ 4.0 1 ช่อง เขาจะบอกอยู่ 4.0 x4 อันนี้ 5.0 ใครอยากเร็วสุด 15,000 เมกก็ใส่ช่องนี้ ใครอยากปกติก็ใส่ช่องนี้ โอเคไหม มันไม่ยากอะไรเลย เห็นปะแต่ข้อดีคือมันมี thermal pad ที่ ใหญ่ thermal pad ที่ใหญ่ แล้วผมก็ใส่กลับเข้าไป ง่ายๆ ใส่กลับง่ายมากใช่ไหมเวลาถอดเสร็จแล้วก็ถอดใส่กลับเข้าไป ผมว่ามันเป็นอีกเมนบอร์ดหนึ่งที่ราคาไม่ข้ามเกิน 5,000 แล้วก็มันมีอุปกรณ์ที่ไม่มากใช้ไม่หมดครับ แล้วก็ไม่น้อยใช้ไม่พอครับ ดูพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังมันใช้อะไรหมดอ่ะ เยอะแยะขนาดนั้นอ่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่ไง จบน็อตไขแค่นี้ ทุกอย่าง perfect เห็นไหม COLORFUL BATTLE-AX B850M Plus S Wi-Fi 7 V14 แม่งมี Type ทรง Type C USB Wi-Fi 7 พอร์ต 5 กิก Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 ครบหมด และอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนผมบอกว่า เอ้ย เฮ้ย แม่งเจ๋ง บอกเพราะว่าการ์ดจอ COLORFUL BATTLE-AX ก็ขายดีใช่ไหม5060 5060 Ti 5070 ก็ขายดี ดังนั้นเนี่ยเมนบอร์ดราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มเกินราคา 4,850 บาท คุณเป็นเจ้าของได้ครับ COLORFUL BATTLE-AX B850M Plus S Wi-Fi 7 V14 เอาไปประกอบเองก็ได้ หรือให้ iHAVE ประกอบให้ก็ได้ เพราะว่า iHAVE ไม่ใช่รีวิวอย่างเดียวนะ ขายให้ด้วย อันนี้ iHAVE มีขายด้วย 4,850 บาทครับ จาก iHAVECPU ครับ ขอบคุณ Colorful ด้วยนะครับสำหรับขอบคุณอาชีวะด้วยสำหรับบอร์ดดีๆที่ iHAVE ขายมาตลอดครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งนะ กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ